สวัสดีครับ มีรถใช้งานสวยๆ สภาพงามๆ มือเดียวป้ายแดงรถบ้านแท้มาฝาก 1 คันนะครับ nissan sunny neo นะครับ ปี 2001 ตัวท็อปสุดนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ สีสันเงาฉ่ำริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ เจ้าของเดิมเป็นพยาบาลนะครับ ดูแลดี รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องครับนิสสันซูเปอร์นีโอนะครับ ภายในสวยๆนะครับ ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน ซ้ายขวาพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมทโรงงานนะครับ เบาะหนังเดิมโรงงานตกแต่งลายไม้มาสวยๆนะครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ คัดและเช็คมาฝากสมาชิกที่ชอบ Neo หารถราคาสภาพหลักหมื่น Neo เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ รถสวยครับคันนี้มาชมมาเช็คได้ครับ อยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ เบอร์กับไลน์อยู่นี่นะครับ 79,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆ คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบภาษีไม่ขาด พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำนะครับริ้วรอยเล็กน้อยนิดนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ใครที่ชอบนะครับ หาไว้ใช้งาน Neo เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยราคาด้วยสภาพ และก็อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลก็หาได้ง่าย ไม่ยากไม่แพงนะครับ ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยมากๆนะครับคันนี้ นี่นะครับ สีสันสวยเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างครบแน่นๆครับ พร้อมขับพร้อมขายนะครับ สภาพโดยรวมงามๆเลยครับคันนี้นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Sunny Neo นะครับ ก็จะได้ประสบการณ์จากคนที่ใช้งานอยู่จริงแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกใหม่นะครับ หรือแม้กระทั่งอู่เก่งๆ อู่เฉพาะอะไรถูกๆ หาได้จากที่นั่นครับ ในแฟนเพจแฟนคลับ พิมพ์เลยครับ Neo Club นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ รับประกันท่านจะได้ข้อมูล ของ Neo อย่างแท้ๆเลยครับ รถสวยครับนำไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน มีกุญแจรีโมท กุญแจ ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ครบ ขับไกล ขับได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับ 1.6 auto แอร์แบ็ก ABS ดิสหลังครับ รถสวยสภาพพร้อมๆแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ที่แน่นอนคือคัดรถสวยเช็คมาทั้งระบบแล้วครับ ใครที่ดูไม่เป็นคัดไม่ได้เช็คไม่เก่ง เราช่วยคัดเราช่วยเช็คนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำการันตีโครงสร้าง รถอยู่ในสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องกฎหมายภาษีไม่ขาดนะครับ มาชมดูได้เลยครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานก็ฝากติดตามช่องนี้ไว้นะครับ มีรถสวยๆคัดสภาพเช็คมาฝากกับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานไม่มั่นใจที่จะไปซื้อเองไม่มั่นใจว่าจะโดนหมกเม็ดหรือเปล่า
รถสวยมากๆเลยนะครับนำมาฝากแล้วนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ
ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำดูไม่เก่งเช็คไม่ได้
คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด
เราช่วยคัดเราช่วยเช็คแล้วครับ
79,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ
ที่เหลือสมาชิกเตรียมว่าชอบและใช่หรือไม่ถูกใจหรือเปล่าก็เตรียมงบประมาณไว้ได้เลยครับ
ซื้อรถไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเก็บซ่อมนะครับ เราเช็คงานเก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับพี่คนนี้
รถสวยครับสีสันเงาฉ่ำสปอตไลท์ครบไฟใสๆ
คัดรถสวยๆนะครับถ้าท่านชอบ Neo นะครับติดตามไว้ได้เลยครับ
นี่เลยครับก็ชมได้เลยครับรถอยู่ที่
คัด Neo เน้นๆครับมาบ่อยๆเอาไปใช้งานกันเลยครับรถสวยรถดี
โรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพย่านนั้นนะครับใกล้ๆไปชมไปเช็คดูได้ครับ
การันตีการโอนครับพร้อมขับพร้อมขายเอกสาร
ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ เปิดราคามาเบาๆแล้วครับ 79,000 บาทนะครับ รถสวยซื้อไม่ต้องเก็บงานซื้อไม่ต้องซ่อม เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ